ปกติแล้วเมื่อเราทำสัญญาซื้อขายสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราก็มักจะดูความน่าเชื่อถือของคู่สัญญาเป็นหลัก เพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่อีกฝ่ายจะผิดสัญญาในอนาคต อย่างไรก็ดีแม้ว่าจะรอบคอบเพียงใด หลายครั้งก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน อย่างเช่น วิกฤตต้มยำกุ้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ผู้ซื้อจ่ายเงินดาวน์แล้ว แต่กลับไม่ได้บ้านหรือว่าเงินคืน หรือในฝั่งของผู้ประกอบการที่มีปัญหา จากการที่ลูกค้าบางรายไม่มีเงินมาชำระตามกำหนดเช่นกัน แล้วเราจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้เจอกับปัญหาเหล่านี้อีกต่อไป มาทำความรู้จัก Escrow ระบบการทำธุรกรรมที่ช่วยคุ้มครองทรัพย์สินคู่สัญญา Escrow คืออะไร ทำไมทุกคนและทุกธุรกิจควรรู้จัก ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง Escrow คือระบบที่ให้ Escrow Agent หรือคนกลางที่มีความน่าเชื่อถือ เข้ามาดูแลการชำระหนี้ของคู่สัญญา เพื่อให้เป็นไปตามสัญญาที่ตกลงกันไว้ โดยผู้ซื้อจะต้องส่งมอบเงินให้กับ Escrow Agent เป็นผู้เก็บดูแลรักษา ขณะที่ผู้ขายก็จะส่งมอบทรัพย์สินด้วยเช่นกัน และเมื่อทั้งสองฝ่ายปฏิบัติตามข้อตกลงในสัญญาได้ครบถ้วน Escrow Agent จึงจะส่งมอบเงินให้ผู้ขาย และส่งมอบทรัพย์สินให้กับผู้ซื้อ ซึ่งช่วยสร้างความมั่นใจให้คู่สัญญา รวมถึงลดข้อกังวลในกรณีที่อีกฝ่ายไม่ทำตามสัญญาด้วย แม้ว่าในช่วงแรกของ Escrow จะออกมาเพื่อใช้กับตลาดอสังหาริมทรัพย์เท่านั้น แต่ปัจจุบันมีการขยายการทำธุรกรรมไปสู่ตลาดทุน รวมทั้งสินค้าและบริการอื่นๆ ซึ่งณขณะนี้ Escrow มักถูกใช้ในการขายหุ้น ไอ พี โอ ของบริษัทขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน บริษัท Central Retail Corporation จำกัดมหาชน บริษัท Kerry Express ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน บริษัทเงินติดล้อจำกัดมหาชน โดยการทำ ไอ พี โอ แบบมีระบบ Escrow มีกระบวนการดังนี้ เริ่มจากผู้จองหุ้น ไอ พี โอ ทำการชำระเงินแก่ตัวแทนจัดจำหน่าย หลังจากนั้นตัวแทนจัดจำหน่ายจะนำเงินฝากเข้าบัญชีที่เปิดไว้กับ Escrow Agent โดย Escrow Agent จะพิจารณาว่าการดำเนินการเป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดหรือไม่ หากยอดการจองซื้อหลักทรัพย์ครบตามจำนวนที่กำหนด บริษัทผู้ออกหลักทรัพย์จะดำเนินการจดทะเบียนเพิ่มทุนกับกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งเมื่อเพิ่มทุนเรียบร้อยแล้ว Escrow Agent จะดำเนินการโอนเงินและทรัพย์สินให้แก่ผู้มีสิทธิ์ได้รับ เช่น โอนเงินค่าจองซื้อให้แก่บริษัทผู้ออกหลักทรัพย์ และดูแลการโอนหลักทรัพย์ที่ออกใหม่ให้แก่ผู้ซื้อ แต่หากไม่สามารถดำเนินการตามที่ตกลงกันไว้ได้ Escrow Agent จะคืนเงินแก่ผู้ซื้อ นอกจากหุ้นแล้ว Escrow ยังสามารถนำมาใช้สำหรับการควบรวมหรือซื้อกิจการ ใช้กับ crowdfunding ที่เป็นการระดมทุนจากคนจำนวนมากที่ไม่ใช่สถาบันการเงิน โดยมีการควบคุมการดูแลตามที่กลต.กำหนด ซึ่งไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมามีการทำธุรกรรม Escrow ผ่านผู้ให้บริการระบบ crowdfunding มูลค่ารวม หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท นอกจากนี้ยังครอบคลุมถึงการทำธุรกรรม ไอ ซี โอ อีกด้วย และต้องมีระบบการจัดการตามที่กลต.กำหนดไว้เช่นกัน คำถามต่อมาก็คือ แล้วทำไมเราถึงควรใช้ Escrow แทนบริการอื่นๆ เหตุผลแรกเลยก็คือ เป็นการฝากอย่างมีเงื่อนไขตลอด เหตุผลที่สองนั้นก็คือ ฝากทรัพย์สินใดก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่เงินเท่านั้น เหตุผลที่สาม คือทรัพย์สินของคู่สัญญาจะได้รับความคุ้มครองเต็มจำนวน และไม่จำกัดมูลค่า สุดท้าย คือทรัพย์สินของคู่สัญญาจะไม่ถูกอายัด แม้ว่า Escrow Agent จะล้มละลาย ก็ยังต้องนำคืนทรัพย์สินของคู่สัญญาอย่างเดียว สำหรับผู้ที่สนใจใช้ Escrow Agent ปัจจุบันมีสถาบันการเงินที่ได้รับอนุญาตจากกระทรวงการคลังจำนวน แปด แห่งดังนี้ ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคาร Standard Chartered ธนาคารฮ่องกงและเซี่ยงไฮ้ Banking Corporation สาขากรุงเทพ ธนาคารซูมิโตโมมิตซุย Banking Corporation สาขากรุงเทพ ธนาคาร Citibank เอ็น เอ สาขากรุงเทพ และธนาคารกรุงศรีอยุธยา โดยกรณีอสังหาริมทรัพย์จะคิดค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีของมูลค่าสัญญา ส่วนทรัพย์สินอื่นๆ เรียกเก็บตามอัตราที่คู่สัญญาและ Escrow Agent ตกลงกัน และทั้งหมดนี้เราก็คงพอสรุปได้ว่า Escrow เป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับทั้งผู้คนทั่วไป นักลงทุนหรือผู้ประกอบการ เพราะเมื่อเทียบค่าบริการกับความคุ้มครองนั้น ก็ดูเหมือนว่าจะคุ้มค่ากับความเสี่ยงที่มีโอกาสเกิดขึ้นไม่น้อยเลยทีเดียว